เจ้าหน้าที่เร่งค้นหาผู้สูญหายจากดินโคลนถล่มบ้านปางอุ๋งจังหวัดเชียงใหม่ล่าสุดพบผู้เสียชีวิตอีก2ศพทำยอดผู้เสียชีวิตพุ่งเป็น6ศพสูญหาย3ราย จากกรณีเมื่อเวลาประมาณ 2:50 น.ของวันที่ 27 สิงหาคม 68 เกิดเหตุดินสไลด์รุนแรงในพื้นที่หมู่บ้านปางอุ๋งตำบลแม่ศึกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เร่งช่วยเหลือและค้นหาผู้สูญหายพร้อมกับอพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่เนื่องจากเกรงว่าน้ำป่าไหลหลากดินโคลนจะถล่มซ้ำ ล่าสุดวันที่ 28 สิงหาคม 2568 เจ้าหน้าที่ยังเร่งค้นหาผู้สูญหายจากดินโคลนถล่มบ้านปางอุ๋ง อำเภอแม่แจ่มจากการค้นหาพบร่างผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก2รายเป็นชาย และหญิงเจ้าหน้าที่ จึงลำเลียงศพออกจากที่เกิดเหตุเพื่อตรวจพิสูจน์ตามขั้นตอนทำให้ยอดผู้เสียชีวิตจากดินโคลนถล่มบ้านปางอุ๋งเพิ่มขึ้นเป็น6ศพและสูญหายอีก3ราย ขณะที่สภาพหมู่บ้านปางอุ๋ง ซึ่งเต็มไปด้วยความเสียหายของบ้านเรือนนับร้อยหลังเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยกว่า300คนอย่างต่อเนื่อง โดยนายทศพลเผื่อนอุดมผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย และว่าที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้ลงพื้นที่ติดตามการค้นหา และช่วยเหลือชาวบ้านโดยบอกว่าการลงพื้นที่วันนี้ เพื่อเร่งช่วยเหลือชาวบ้านอย่างเร่งด่วนทั้งด้านร่างกายและจิตใจของผู้สูญเสีย โดยสั่งการให้เร่งแก้ปัญหาไฟฟ้าในพื้นที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้านก่อน และเพื่อการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ให้มีไฟฟ้าใช้โดยการใช้รถปั่นไฟ ซึ่งเมื่อไฟฟ้ามาแล้วการสื่อสารก็จะตามมา ส่วนอาหารนั้นจะมีโรงครัวพระราชทานเข้ามาทำอาหารช่วยเหลือผู้ประสบภัยทั้ง3มื้ออาหารของชาวบ้านจะไม่ขาดแน่นอน ส่วนการสำรวจความเสียหายนั้น และการเร่งฟื้นฟูไม่ว่าจะเป็นถนนและบ้านเรือนทางเจ้าหน้าที่ก็จะเร่งสำรวจ และทำโครงการอย่างรวดเร็ว ซึ่งทางเจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่ทำงานทันที พร้อมทำงาน 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุดสำหรับพื้นที่บ้านปางอุ๋งที่เกิดเหตุน้ำป่าดินโคลนถล่มนั้น ขณะนี้พบว่ามีผู้เสียชีวิตแล้ว 6 รายสูญหาย 3 รายมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 24 รายมีบ้านเรือนได้รับผลกระทบ 57 หลังคาเรือน